ถ้าไม่เอาสัก
เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะอยู่ไหนล่ะ
เจ็ดวันครั้ง
ไอ้มันมี
เนี่ยกุ้งกุ้งอยู่นี่
เอ้ยสิบวันครั้งสิบวันครั้งอะบะ
อันนี้ก็สิบวันครั้ง
อะ
สิบวันครั้ง
มันไม่มีไอ้ตัวเขียวๆน่ะทุกคน
ทีแรกนะสิบวันครั้ง
อ๋อ
เลยเอาแต่ตัวกลมๆมา
ผมไม่เอาถุงมือมาด้วย
ห้าถุง
อันนี้ผมเอามาฝากจากระยองแล้วเนี่ย คุณลุงอ่าสวนของลุงถาวรนะที่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยเขาเขาเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้แล้วเมื่อก่อนก็ เนี่ยครับ
เปลี่ยนฉลากใหม่คือสวยจัง
สวย
เออ
ก็คือ
อย่างนี้หน่อยทั้งคือ
มันเป็นธุรกิจของผมเลยต่อไปเนี้ยฮะผมผมไม่ได้เอาถุงมือมานะลุงนะทุเรียนระยองเนี่ยผม
ไม่เป็นไรขอชิมเอาหน้าหน้าเอาก็ยีไว้นางนะเขาว่านางบันนี่เขาว่ากันยืนมาโอ้ไทยโอ้ไทย
อ่า
ดูเนื้อของลุง
มันก็จะไม่เป็นไรถ้า
นี่เนี่ย โอ้ย
ถ้าผมว่ามีปัญหา โอ้ย
เอามาให้อาลุง
จะได้ยืนแปลงโน้น
กี่ปีแล้วตั้งแต่เริ่มปลูกเนาะลุงนะ
ห้าปีเนี่ย
ฮะ
ห้าปีเข้าเนี่ย
อันนู้นน่ะเหรอ
ครับ
มีดมันสั้น
ห้าปีห้าปีเต็มพอดีโอ้ย
สี่ปี
สี่ปีสี่ปีเต็มพอดี
สี่ปี ก็ป้าปลูกอันนี้ยังไม่สามปีเลย
สี่ปี สี่ปีเต็มพอดี
เออ
ครับ
สี่ปี
สี่ปี
ครับ
ป้าจัดการ
คิดว่าจะเอาลูกมัน
อ่ะ
ไม่ได้แล้วจะทำแปลงนี้แล้วตอนนี้
จัดการ
เราทำแปลงนี้พอละครับ
แปลงนี้เขากี่ต้นแล้วเนี่ยสามร้อยกว่า
ไม่พอก็ ทำไม่ไหวไม่มีใครทำไม่มีใครอยู่
เนื้อสวย
เปลือกบางเห็นไหม
อืม
ครับ เปลือกบางเป็นกระดาษเลยคุณลุง นี่ครับ
โอ้ยฟูสวยด้วย
เนี่ย เห็นไหม สวยไหมเนี่ยเขาเบ่งพูด้วยตัวนี้ แล้วแคลเซียมตัวนี้ครับใช้สองอย่างแล้วก็ยาฆ่าแมลงนั่นเองอ่ะเดี๋ยวของของคุณป้าเนี่ย
เนาะ
เป็นไงตั้งแต่หันมาใช้อะ
รู้สึกว่าดี
ชิม ชิมดูว่าอาจารย์ชิมดู
รู้สึก ดี
ดี
ก่อน
อืม
ผมให้คุณลุงก่อนนะเพราะว่าผม
รู้สึกว่า
ขอบคุณ
ตั้งแต่
ดี
มากครับ
ครับ
ดีแล้วใบ
ฮะ
สวยยอมรับอยู่ว่า ใช้แล้วมันโอ้ขอบคุณ
โอ้โห
ดีดีมาก ๆ เลยอะ
เห็นไหมอันนี้ของนำเข้านะเอา
ใบ
ของปลาปลานินทองเขามาทำรายการอยู่ที่ไร่แปลงนู้นน่ะของไร่ผล
มาขาย เนี่ย อ๋อเป็นไงครับ
แปลงนั้นก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ออกลูกยังไม่ได้อะไร
อ๋อแปลงนู้นน่ะเหรอ
ที่เข้ามาทำรายการทำอะไรอะนะ
อ๋อเหรอครับอือฮึ
หอมหวาน
ผมกินเองครับหืม
อร่อย
ขอให้เอาให้ป้าให้ป้า
ลุง
โอ้แต่ตามนั้นน่ะ
ลุงเปลือกเขาบางไหม
ว่าง
เห็นไหม
อืม
<laughs> นี่ครับ เหลือง อร่อยไหม
อร่อย
กินแล้วจะนุ่มนะ ติดปากเลย
เนื้อละเอียดยิบเลย
ละเอียดยิบครับ นี่แหละฮะใช้เคมีไหมน้อยลุงใช้น้อยมากเคมี แม่มาสุกพอดีเลยป่ะ
สุกกำลังกินพอดีเลย
กำลังกินพอดีเลย โอ้โห
นะดูเดี๋ย
ดูแลกันมาตั้งกี่ปีแล้วนะลุงเนาะไม่เคยทิ้งกันเนาะไกลแค่ไหนก็มานะ <laughs> เป็นพี่น้องกันไปแล้ว <laughs> กินถ้าติดใจนะลุงนะอื้อหือไม่เคยค่อยกินทุเรียนอร่อย
ครับ
ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยสวนเนี้ย
แล้วเนี่ยก็กินระดับนี้แหละ ไม่ต้องเล็กนะครับ
หวานดีครับ
ฮะ
หวานไหม
หวาน
ยอดครับนี่ทุเรียนระยองแท้แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์อันเนี้ยครับ ของเราอ่ะ
ไบโอมินนี่คือตัวใหม่ครับ
ครับไบโอมิสนี่ตัวใหม่เลยครับ
โอ้หวานเจี๊ยบเลย
ฮะ
หวานเจี๊ยบเลย โอ้หวานเจี๊ยบเลยอาจารย์
คน คนไทยเนี่ย
หวานเจี๊ยบเลย
เปลือกบางไหม
มากครับ
เห็นไหมถ้าคุณไปซื้อนะ
เนื้อมันก็จะหนาขึ้นเนาะ
เอาคุณซื้อ
โอ้หวานเจี๊ยบเลยนะครับ เนี่ยหวานเจี๊ยบเลยเนาะ
ฮะ มันได้เปรียบนะ คนที่เราซื้อไปเราเสียเงินไปเนี่ย
อือหือ
เนี่ยสวนเราทำให้ได้แบบ
ลูกหนึ่งเกือบเป็นพันเนี่ย
หวานเจี๊ยบ
นี้นะ
ฮะ
เลยครับ
ได้
สวนเราทำให้ได้แบบนี้นะ
อืม
ส่วนเราต้องทำแบบนี้นะ
ได้เพราะว่าใช้ของอาจารย์ก็ต้องได้
ฮะ เราดูแลกันไง
ครับใช้ของอาจารย์มันก็ได้อยู่แล้ว
อืม ไม่ได้โยอาจารย์นะครับ อืม
โอ้หวานเจี๊ยบเลยครับ
นะ กินเลยครับลุงลุง
หวานเจี๊ยบ
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I,.